ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไป ทำบุญนะคะ ไปเที่ยวนั่นแหละนะคะ แต่ว่ายังไม่บอกว่าไปที่ไหนเพราะว่า เรามีนะคะทั้งหมด 2-3 ทริป แต่ยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหนบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการแวะปั๊มอยู่นะคะ เพราะว่าพี่กดปวดขี้นะคะทุกคน ก็รอพี่กดนะมาทำการขับรถต่อนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นข้างนอกแล้ว เริ่มจะแจ้งแล้วนะคะ เรามาประมาณ มันมืดอยู่นะ ตอนที่เรามานะคะ นี่นะส่วนน้องในตัดหลับนะทุกคนแต่ตอนนี้นะพี่กดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ เคลื่อนรถไปขับไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้า มีอะไรน่าสนใจนะพี่นุ้ยจะให้ดูข้างๆทางไปเรื่อยๆนะคะ
มีสนใจตลอดทางอะ
แต่ถ้าไม่มีนะคะ เราก็จะนอนพักเอาแรงแล้วเก็บแรงไปเที่ยวกันที่ทริป ที่เราจะไปที่ไหนนะ
นครนายกแล้วก็นนท์
โอ้โหเราจะไปนครนายกกับนนทบุรีนะคะ เราจะไปเที่ยวตรงไหนกันนะทุกคน แต่ตอนนี้
แล้วก็ไป รามอินทรา
โอ้ไปรามอินทราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราต้องทำการนอนหลับพักผ่อนนะคนมีหน้าที่ขับนะ
ฮะ
ก็ขับไปนะคะ คนไม่มีหน้าที่ก็นอนพักไปก่อนนะคะ
เอาที่มึง
เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาที่มึงสบาย
เก็บแรงไว้เดินนะคะ
เอาพี่
ทุกคนเคลื่อนแล้วเคลื่อนรถแล้วนะเคลื่อนรถไปแล้ว
โอ้
ไปไปไป
นี่นะคะก็ไว้ปั๊ม
อากาศเย็นหนาวเนาะ เอาเสื้อหนาวมาอยู่ในลังอ่ะ
นี่นะคะ เนี่ย คนเก่งรับนะคะนี้พี่นุ้ยก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดบางจากนะคะ ที่เขาเอารถมาลอดท้องช้างกันนะคนนี่นะก็ทำการลอดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมอื่นๆของวัดนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างนะคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะนี่ วัดบางจากนะคะนี่ นะสายมูทั้งหลายนะคะ เราก็ทำการนะลอดท้องช้างนะคะ ทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำการ ขับนะลอดตรงกลางมาเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีคาถาให้นะคะ ทุกคน นี่นะคะข้างบนก็จะมีหลวงปู่ทวดด้วยนะคะ อยู่ข้างบน จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะมีอยู่สอง นะมีสององค์ด้วยกันนะ เป็นองค์ทองนะคะ กับองค์ดำนะคะทุกคนยอดยอดยอด
ยอดลูก
ตั้งใส่ตั้งใส่ตั้งใส่
เอาให้ถึงที่เลยไหมถึงลูก ตาช่วยตาช่วย ไปหยิบไปลูกหยิบไป อันนี้หยิบไปอันนึงใช่ไหม
ชุดที่เราทำบุญนะสักการะนะไหว้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนู่นอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะทุกคนนี่
นี่ พี่นุ้ยก็ต้องทำบุญด้วยนะน้องตันไปหยิบมาหยิบพานมาลูกเลย นี่ก็ทำบุญด้วยแหละ <laughs> พี่นุ้ยเห็นไหม
อ๋อ
โอเค รู้เรื่องไหม
ตอนนี้ก็ทำการไหว้นะคะ นี่นะของจริงเลยสายมูนะ แค่แต่แง่กับครัวพี่หนูนะคะเนี่ย นะคะก็จะมีคำอธิษฐานอยู่ตรงนู้นนู่นนะคะ ให้เราอ่านนะคะเนี่ย
เลย
ปีละกา อะโยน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  โอ้โหนั่นกระเด็นไปไหนนะ กระเด็นไปไหนแล้วนะ อ้าว เดี๋ยวพี่นุ้ยหาก่อน ไหนวนก่อนอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่อ้าวไม่ใช่ อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ ของพี่นุ้ยอยู่นี่ปีขาน เราจะทำการ โยนนะคะ พุธกลางคืน
พี่นุ้ยถือได้ไหม
ฮะ
ถือได้ไหม
อ่ะ จะโยนพุธกลางคืน
ฮะ
จะโยนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พุธกลางคืนจะได้ป่ะ